อันนี้ vlog นะเนี่ยเตรียมลงช่อง
ใช่กำลังจะทำ vlog จริง
จริงปะเนี่ย
มึงทุกอย่างเจ๊งอะทุกอย่างในห้องตกหล่นหมดเลย
เมื่อกี้โดนลวนลามบน บี ที เอส
อะไรใหม่ๆ คนใหม่
ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างสงบสุข เย้
เป็นบ้าแหละ
จนถึงวันเนี้ยก็ยังดีใจที่ตัวเองเลือกอินเดียอยู่อะ
ลากว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงที่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะ
โอเคทุกคนก็คือวันนี้เพิ่งไปประชุม ไม่ใช่เหมือนไปอบรม First Meet ของ AACC มา ซึ่งแบบเป็นเป็นผู้ช่วย liaison ที่แบบ liaison ก็จะทำหน้าที่ประสานงานทำหน้าที่ดูแล แล้วก็ assist ให้กับตัวแทนประเทศนั้นๆซึ่งในครั้งนี้มันเป็นเหมือนการประชุมของแบบศาลเนาะก็แต่ละประเทศก็จะส่งมาแบบว่าผู้แทนศาลฎีกาเออประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลฎีกา แล้วแต่ซึ่งประเทศที่เชียร์ request ไปเนี่ยก็เป็นประเทศอินเดีย เพราะว่าเชียร์มีเพื่อนเป็นคนอินเดียค่อนข้างเยอะ แล้วก็คุณพ่อทำธุรกิจกับคนอินเดียก็เลยคิดว่า มีความคุ้นชินในเรื่องของภาษาวัฒนธรรมแล้วก็เคยไปอินเดียมาด้วย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยนี่แหละเป็นประเทศที่เราอยากได้ คือไม่มีอะไรประเด็นคืออะไรรู้ปะคือช่วงนี้มันเข้าเดือนเว้ยแล้วก็ไม่อยากอ่านหนังสือ เฮ้หรือเราจะทำ vlog AACC ให้ทุกคนดีนะว่ามันเป็นยังไง ถ้า vlog AACC ได้เกิดขึ้นจริงเนี่ย ก็ขอให้รู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่ว่าเดินไปฉี่แล้วไม่อยากอ่านหนังสือแล้วอยากพูดอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยอัดกล้องพูดขึ้นมาเลย จริง ๆ ไม่เคยดู vlog เลย เป็นคนชอบเสพแบบ อะไรที่คนมาพูดให้ฟังแล้วอะแบบนายอาร์มพอดแคสต์อะไรประมาณนี้แต่ด้วยความที่เฮ้ยอยากลองพาทุกคนไปดูบรรยากาศ เพราะว่าใหม่เหมือนกันไม่เคยทำมาก่อนเคย เคยแต่ไปแบบจุฬามุนอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า โอเค โอเค อันนี้น่าจะน่าสนใจนะ คนน่าจะอยากเห็นแล้วด้วยความที่ว่าเราเป็น international relations student นะคะ อยากพาทุกคนไปดูไปประสบพบเจอ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสได้ทำนะคะ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นมาจากการไปเข้าห้องน้ำแล้วไม่อยากอ่านหนังสือ จบขอไป research ก่อนแล้วถ้าคลิปนี้ได้ออกไปจริง ๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู โอเค สวัสดีตอนเช้า เช้ามาก ปกติตื่นไปมอยังไม่ตื่นเช้าขนาดนี้อ่ะ ก็คือวันนี้เราตื่นตั้งแต่หกโมงครึ่งเนาะ แล้วก็เมื่อคืนเจอเรื่องงงๆมานิดหน่อย ก็เลยไม่ได้นอนดีขนาดนั้น แต่ก็ต้องทนนะคะ ก็คือแผนของเราในวันนี้ก็คือไปเซ็นชื่อ ในฐานะ liaison นักศึกษาใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเขาบอกว่าสิบโมงเนี่ย ทางเอ่อประธานศาลฎีกาของอินเดียเขาจะไปอยุธยากัน ก็คือจริงๆวันนี้ไม่แน่ใจเลยว่าตัวเองจะเลิกงานกี่โมง แต่ว่ารู้แค่ว่าตอนบ่ายมีเรียน Intro ไอ อาร์ ซึ่งเป็นอาจารย์กัลยา อาจารย์กัลยาบอกว่าจะบอกข้อสอบ ก็เลยคิดว่า คิดว่าน่าจะแอบออกไปหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า โอเค เดี๋ยวแต่งตัวอยู่ เดี๋ยวเราไปกันเก็บผ้าปูที่นอนนั่งสมาธิแล้วเดี๋ยวเราไปกัน มาถึงแล้วซึ่งมาสายด้วยซ้ำแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ถึง <laughs> รู้สึกแย่นิดนึงแต่ว่าไปไปไป
อันนี้ vlog นะเนี่ยเตรียมลงช่อง
ใช่กำลังจะทำ vlog จริงวันนี้จะทำ vlog
จริงปะเนี่ย อุ้ย comeback ก่อน
คนที่อเมริกา เอ้ย คนที่แอฟริกากินอะไรอยู่
ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ The at ที่นี่เพลินจิตนะคะกับ
ขนุนครับ
ขนุนแล้วก็
แล้วก็เจี้ยนชาครับ
เอ่อเจนฉานะคะ ซึ่งร้านอยู่ตรงนี้ อ่าไม่ใช่ แล้วก็นี้แอมแอมแอม แล้วก็นัทแล้วก็เหนือ มีคนกด sub ประมาณหนึ่งล้านคนแล้วตอนนี้ อันนี้ที่มารุ่นพี่สิงห์ดำหกห้าศูนย์ อันนี้เจ็ดหกนะคะก็เลย ต้องใช้มือกินด้วยอ่ะ ใช่ อันนี้คือหนิงนะคะ เป็น partner ของเราในวันนี้ในการทำ liaison ของอินเดียเนาะ ก็คือตอนนี้เรากำลังจะรอพี่ที่คุมเราอยู่ว่า
ที่เป็นซ้อมข้าราชการ
เขา อ่าใช่ เขาจะพาเราไปแนะนำกับ spouse แล้วก็ delegates จากอินเดีย
แล้ว spouse กับ delegate แปลว่า
spouse แปลว่าคู่หมั้น delegates แปลว่าตัวแทนนะคะ
โอเค
อ่าโอเค
งานวันพรุ่งนี้ค่อนข้างแน่นใช่ไหม
ใช่ พรุ่งนี้เริ่มแล้วใช่ไหม แต่พรุ่งนี้เหมือนเขาให้นี่เข้าแบบเข้าไปห้องประชุมเล็ก
พี่ไปจดใช่ไหม
ใช่ เออ
ทำไมถึงได้จดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เขาอาจ
อาจจะเป็นเพราะว่าพูดได้หรือเปล่าแบบอาจจะฟังได้ก็เลยแบบ
เอ่อการที่พูดได้ไม่ได้แปลว่าจดได้
จบแล้วจบแล้ว
การที่เราพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ได้แปลว่าเราฟัง
สรุปพี่ขอดูหน่อยได้ไหมคะที่หนูจดอ๋อ
ปราสาทนี้ตั้งอยู่บนหมู่กรอบ
อันนี้รู้เลยว่าแปลมาจากไหน
ปราสาทนี้ตั้งอยู่บนหมู่กรอบ
ก็คือเห็นพี่เขาเห็นว่าเราเป็นแบบเป็นไกด์นำเที่ยวหรือว่าแบบเป็นล่ามอะไรประมาณ
อ่าอ่าเพราะเออเพราะว่าเขาเห็นเราแบบดูจะเก่งหรือเปล่านะ
ใช่
เออแต่จริง
แต่ว่ายังไม่รู้
ๆแล้วปราสาทนี้ตั้งอยู่บนหมู่กรอบ
ใช่ถ้าแล้วพี่เขาจะแบบกูไม่น่าเอาเด็กคนนี้มาเลย
ไม่แต่เราจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังนะคะ
ใช่ดีมาก
โอเคก็คือตอนนี้เรากำลังรอ spouse อยู่ระหว่างนี้ก็เล่าให้ฟังจากพี่ staff ที่เล่ากันเมื่อกี้ ถ้าเป็น liaison ที่เป็นข้าราชการแล้วว่าเขาจะได้นอนที่โรงแรม เพราะว่า เขาจะต้อง stand by ตลอด เช่นแบบว่าแค่อาหารมาเสิร์ฟช้าอะไรเงี้ยเขาก็โดนตามแล้วว่าช่วยไปคุยกับเชฟหรืออะไรพวกนี้หน่อยว่าทำไมอาหารมาเสิร์ฟช้าพวกนี้เขาเลยต้อง stand by แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้กับแบบทางต่างประเทศที่เข้ามา แต่ถ้าเป็นนักศึกษามันยังไม่ต้องไง นักศึกษามันก็ทำความรู้จักแล้วก็หลักๆ ก็คือเราก็ stand by ที่โรงแรมก็เลยยังไม่มีอะไรมากในส่วนของวันนี้ ก็เดี๋ยว เราจะน่าจะอ่านหนังสือที่นี่กันสักพัก เพราะว่าตอนนี้เข้าเดือนอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะแง้นกลับมหาลัยกัน เพราะว่าวันนี้ต้องรีบกลับไปเรียน ไอ อาร์ เรากำลังจะไปส่ง เอ่อ delegates ของเรา แล้วก็เมื่อกี้มีการทักทายกันไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่าเกรงใจเขาก็ โอเค งานของเราในวันนี้จบลงแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเบาๆเนาะแบบ มาส่งเขาไปอยุธยายังไม่มีการประชุมใดเพราะว่าจริงๆ อินเดียเนี่ยเป็นประเทศแรกที่ land มาก่อนเพื่อน แล้วก็มีการจัดมีสถานทูตจัดให้เขาไปเที่ยวแล้ว
เขามีโปรแกรมของเขา
ใช่ จริง ๆ ที่นี่เขาศาลรัฐธรรมนูญเขาก็เลี้ยงเราดีพอสมควรเขาก็มีข้าวมีน้ำมีห้องแอร์อะไรพวกนี้ให้เรา
ใช่ กินอิ่ม อยู่ดี อันนี้เราไปไหนครับ
อันนี้เรากำลังเดินกลับไปหาเพื่อนๆที่เรารักนี่ไงเพื่อนๆรออยู่นี่สังเกตนะคะ จะมีหมาโกลเด้นนั่งอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ชื่อน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธเนี่ยมาจากสิงห์แดงมอนคอนเนาะ เอาน้องเอิร์ธถ่ายเรากลับด้วย
เราก็ถ่ายเขาค่ะ
ตาทุกคนเดี๋ยวเราจะบอกลาเพื่อนๆแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปเรียนละ ก็เดี๋ยวเจอกันที่คณะ เพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะงานไป ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายกับเพื่อนสิงห์ดำแล้วเดี๋ยวอาจจะกลับมาเจอกับเพื่อนวันนี้
กลับอยู่แล้ว
กลับเหรอกลับกลับก็ได้เออ
กลับได้ไหม
กลับก็ได้กลับก็ได้โอเค
กินข้าวหน่อยกินข้าวหน่อย
เอาแล้ว
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never
รีวิว Intro ไอ อาร์ เมื่อกี้หน่อยค่ะ
ไม่รู้ ออกมาเดินเล่น
คนเราควรปลูกผักไว้กินข้าวนะ
จริงใจงานคุยด้วยอาจจะเรียนไม่รู้เรื่องเอาอยากไปอยู่
<laughs>
แบงค์ทำอะไรนะ
ทุกคนฟังนะ ปีสามลงกระพินจิตไว้ หรอเรียนแบบปีหน้าหรอ
แบงค์จะเรียนกับใครอ่ะ
คนเดิม
อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมเหรอ
เกลียดทั้งหมด
ตั้งแต่วีคแรกอะ
ทุกคนจริงๆแล้วโลกนี้แม่งเป็นเค้กเว้ย อินโทไออาร์ก็เป็นเค้กเหมือนกัน
โอเคก็คือวันนี้กลับถึงห้องเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่เวลากลับถึงห้องก็คือจะเขียน junk journal เนาะ แล้วก็ meditate แล้วก็ฟังเพลงเอยใดแล้วเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าอาจจะต้องไปถึงเช้ากว่าเพราะว่า ต้องไปรับ brief ประชุมหรือสักอย่างหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเก็บกระเป๋าไปนอนห้องเพื่อนกัน เพราะว่า เหงาแล้วก็อยู่คนเดียวไม่ค่อยอ่านหนังสืออะดีก็เลย <laughs> ไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า
คือตอนนี้ถึงเพลินจิตแล้วเว้ยแต่ว่า คือมีเรื่องเกิดขึ้นแบบใหม่แบบสับแบบไม่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองมาก่อน แล้วไม่คิดว่าชีวิตนี้จะต้องเจอก็คือ เมื่อกี้โดนลวนลามบน บี ที เอส แล้ว นึกออกป่าว่า นึกออกป่าว่าเราก็ไม่อยากให้ผู้หญิงคนอื่นต้องเจออะตอนแรกเราก็คุยกับเพื่อนว่าแบบมึงกูต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เปล่าวะแต่เจ้าหน้าที่เขาจะทำอะไรต่อถ้าเราแจ้งนึกออกปะ ก็เลยกลายเป็นว่า ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้แล้วเขาก็พูดว่าแบบเออรอบหน้าให้ถ่ายหน้ามาด้วยแต่ว่า คือแค่เดินออกจากตรงนั้นได้ก็มีสติมีสติมากๆแล้วอะแบบมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ ไม่ไม่ไม่มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดกับใครดังนั้นก็ educate your son ค่ะ อย่าให้ลูกชายออกมาทำอะไรแบบนี้เนาะ
Natural disasters as a result of climate change. We have always been number one for the past five years. We are supportive of this uh, paragraph.
จบแล้วสำหรับ
I'd like to express my deepest gratitude
การนั่ง นั่งนอนนอนสองชั่วโมง ระหว่างนี้แอมก็มีการเข้าเดือนเกิดขึ้น
interpreters as well as those involved.
อืมส่วนเรานั่ง
I sincerely hope meeting is adjourned.
ลอยๆไป
A big round of applause and thank you very much, Mister Chair, and thank you to all delegates for sharing your valuable
เสร็จจากนี้เราจะไป กินข้าว
กลับสู่ห้องพักเลซองนะคะ เพราะว่าลงมาช้า ไม่มีอะไรเหลือให้กินเลย
อ้าค่ะบราวนี่ที่เกือบอร่อยเพราะถ้าอร่อยจะต้องได้กินอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยได้กินบราวนี่ แต่ว่ามันไม่อร่อยเพราะว่ามันไม่ได้กินอันนี้ไง เรื่องมันมีแค่นี้เว้ยมันเลยไม่อร่อย
เหลืออะไรบ้าง
เอาไว้มาน่ากินนะ อันนี้ผักอบ อันนี้เพิ่งขึ้นจากสวนเมื่อกี้กำลังกำลังร้อน อันนี้เป็นเมนูอาหาร
รีวิวมื้อเที่ยงวันนี้
เราได้แซลมอนมาแล้ว
มีอีก
จากหนุ่มเกษตรที่ไปหยิบมาจากชั้นบน โอเค ตอนนี้เรา officially have no duty today for today นะคะ
Finally.
ก็คือวันนี้ wrap up ก่อนว่าเราไปจดประชุมมาใน board
เก่งมาก
of members meeting นะคะ แล้วก็กินข้าวแล้ว แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งออกมาจากกิจกรรมรับเสด็จเนาะ เพราะว่าต้องมีการเปิดงาน
ใช่เขาจะมีการซักซ้อมก่อน
เออ เอยใด ก็เลยเราเราก็ส่งเราก็ทำหน้าที่ของเราจบแล้วในวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
ก็รอดู
ค่อยว่ากันอีกทีใช่ โอเค เราเลิกงานแล้วในวันนี้ เดี๋ยวไปรับบรีฟแล้วเดี๋ยวกลับคณะการ ทุกคนเราเพิ่งอ่านหนังสือที่คณะเสร็จ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแบงค์
ตอนนี้นะครับเป็นเวลา ยี่สิบสามสามนาที
ยี่สิบสามห้าทุ่มสามนาที ทุกคนกำลังรอให้ Grab มารับเราไปห้องแตงกวาแต่ว่า ไม่มี Grab รับ
ไม่มีแก๊ปรับหรอ
ไม่มีคนไปรับนี่เป็นยังไงบ้างกันกับการอ่านหนังสือ
มันเป็น เป็นเวลากว่าสามถึงสี่
เสียงไม่ตีแล้ว
ชั่วโมงที่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะ
ไม่ได้อ่าน
คุยกับพี่หมิวที่ต้องรอรับเอ่อ
นี่คือสภาพเด็กรัฐศาสตร์ปีหนึ่ง
ประธานศาลอินเดียต่อพรุ่งนี้เช้าตอนแปดโมง
ที่ทุกคนจะต้องเจอถ้าทุกคนอยากมา
อะไรคืออ่านหนังสือ
อันนี้คนเกาหลีนะคะอันนี้คนเกาหลี
ไปเซเว่น ไปซื้อ อะไรเบาๆดีกว่า อะไรกินเบาๆดีค่ะ
เจน เบายังไอแตงกวาดึกๆแบบนี้ต้องกินอะไรคะ
จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพแล้วก็แคลอรี่น้อย ไม่มีน้ำตาลนะคะ เช่น อันนี้
เออกินอ่าน่ะ
นี่โซเดียมแปดร้อยนะคะจะยังอาจจะยัง
โอเค อ่าโอเคงั้นเราต้องกินอะไรคะ
อะไรเบา
ได้ไหม
อันนี้เบาโซเดียมหกร้อยอันนี้เบา
กำลังคิดว่าน่าจะอะไรสักอย่างจากเชลฟ์นี้อาบเสร็จแล้ว
ได้ได้ได้ลบสองทีครับอาจารย์
เออ แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะนอนละ เจอกันพรุ่งนี้ ตอนนี้ตีหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงน่าจะตื่นละ โอเค Good morning เราแต่งหน้าเสร็จแล้ว วันนี้จะใต้ตาแปลกๆหน่อยเพราะว่าไม่มี corrector แล้วก็ไม่มี dolly eye นะคะ ไม่มีไม่ได้หยิบ contour มา ก็เลยหน้าก็จะแบนๆด้วยพูดไม่ถูกถุงตาก็จะไม่ค่อยขึ้น เดี๋ยวอีกสักพักเราจะออกแล้ว ถึงแล้ว Good morning นะคะ วันนี้ข้าวเช้าของเรามาในรูปแบบของไทยๆ เมื่อกี้ลืมอัปเดต เมื่อกี้ไปส่ง delegate เข้าคอนเกรสเช้ามาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปนั่งที่ห้อง
ส่วนเชียร์ก็จะอ่านหนังสือ
เออห้องพักเลยสองแล้วเดี๋ยวเชียร์จะเข้าเดือนอีกแล้ว เดือนไม่ออก
Every time
เดือนไม่ออกกูสักที
อะ
อืมอันนี้ระหว่างที่เรารอเราก็จะบอกว่าเขาจะผู้นำเขาจะพา spouse มาคู่หมั้นอะไรพวกนี้มาใช่ไหมก็จะมีกิจกรรมสำหรับ spouse เพราะว่า delegates เนี่ยเขาก็จะไปประชุมกันใช่ไหมซึ่งผู้ดูแล spouse เนี่ยก็ต้องสัมภาษณ์คุณเหนือนิติมอทอนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกมาก
สำหรับวันนี้
เราไปต่อยมวยกันมาเดิมพันกันด้วยว่าถ้ามาเลแพ้มาเลต้องยกประเทศให้
อ่ะฮะ
ซึ่งผลสรุปคือไทยชนะนะครับตอนนี้เราได้มาเลเป็นประเทศสลาเรียบร้อยแล้วห้ามห้ามเผยแพร่นะ
อ๋อคนนี้ ไม่ไม่ได้เดี๋ยวลงแน่นอน แล้วก็คนนี้เมื่อวานพา spouse ไป Embassy กับชิดลมมาเป็นยังไงบ้างคะ อืม เออ spouse น่ารัก
ใช่
spouse ทุกคนน่ารักนะ พูดพูดจริงๆ
แล้วเราอ่ะเราน่ารักไหม
เราน่ารักสุด ก็เรากำลังกลับไปห้องพักกันแล้ว แล้วก็มีเบรกมาจาก
ใช่
ห้อง spouse ด้วยนะคะก็
สามอันสำหรับสามสิบคน
พอดีมากตกศูนย์ไปตัวเดียวอืม
ใช่
แต่เป็นศูนย์ตัวหลังซะด้วยสิ นะคะ พาดูดอกไม้
โทรไม่ได้เหรอ
ในสิ่งนี้เป็นของปลอม ในขณะที่ทุกคนคุยงานกันอยู่กูยืนจับต้นไม้ แต่ไม่เป็นไร สิ่งอันนี้ อันนี้คือของปลอมเนาะแต่อันนี้คือของจริงนะ This real. อันนี้ของจริงไหมคะ
เป็นดอกไม้ค่ะ สวัสดีค่ะอ่า
อ่าจบดอกไม้ไปทำงานก่อนนะคะ
ส่งแล้วต้องกลับเลย
อันนี้นะคะเป็นเลเซนของไอเบโรป่ะใช่
อ่าจาก
ก็คือ spouse เนี่ยเขาอยากไปนวดไทย
โรงแรมแอททินีโฮเทลค่ะ
สิ่งที่มินนี่ต้องทำเนี่ยก็คือดิวร้านนวดหาที่จอดรถว่าเป็นยังไงแล้วเอา
มีหนึ่งท่านค่ะ
detail ไปแจ้งเขา เป็นไงได้ยัง
ได้ร่วมฤดีสวยมากและร้านโอเคทุกอย่างมีที่จอดรถ
จบแล้วภารกิจของเลซองในการหา
ได้ร้านที่จริงใจแล้วค่ะ
เก่งมาก วันนี้อาหารเราหรูมากแล้วเราก็ได้ partner ในการกินร่วมกัน เขาตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในห้องที่เขาประชุมกันอยู่ ซึ่งเมื่อกี้นัดเปิดประตูเข้าไปแล้วพูดว่าทุกคนห้ามยิ้มนะ แต่นัดได้เข้าไปอย่างนี้ ทำอะไรอะนัด
ไอเชี่ยหยาพอท่านน่าเกลียด
ไปไปห้ามยิ้มนะนัด ทุกคนหลังจากที่เราออกมาจากคณะเราก็ได้กลับมาเจอกับ คนเดิมๆไม่อะไรใหม่ๆ คนใหม่ๆ นี่นะคะกับการมากินซูชิโร่ ใครกินไก่ทอดอีกแล้ว
กูแหละ
ไก่ทอดจานที่หก โอเคไปแล้วเดี๋ยว เจอกันที่ห้องแตงกวา เลย จึงวันนี้เราอยู่กับสาวช่างไห่
อีกแล้ว
กี่โมงแล้ววะแตงกวา
หนึ่งสองเก้า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เพลงมีแผนไปทำอะไรบ้าง
พรุ่งนี้เราต้องไปสอบ ตอนนี้ตีหนึ่งยังไม่นอนเลย
ดังนั้นพรุ่งนี้เพลงจะเป็นคนแรกที่ออกจากห้องนอน ซึ่งสลับกันเพราะว่าเมื่อเช้าเป็นเรามาแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นเพลงแล้วก็แตงกวาเราตื่นสักสองโมงไหม
เยอะเลย ได้ค่ะไม่นอนกินบ้านกินเมืองอยู่แล้วตีห้าเจอกัน
พรุ่งนี้เราต้องไปสอบที่อักษร เออจริงๆ
ห้องมึง
จริง ๆ กลุ่มเรามีระบบ คือ <laughs> ไม่ว่าเจ้าของห้องจะต้องทำอะไร
ก็เรื่องเป็น
ก็เป็นเรื่องของมึง คือถ้าเจ้าของห้องต้องออกไปเรียนเช้าก็ออกไปสิ
ของมึง
ออกไปก่อนเลย
ก็ไปซะ
แต่พวกกูนอนอยู่นี่นะ แต่เจ้าของห้องอะไปไหนแล้วไม่รู้
ไปซะ
ระบบ one night stand
เรา reach another level of friendship ไง อืมเจอกันพรุ่งนี้ไปสอบที่อักษร ที่ Good morning บางกอกค่ะ จริงๆ อยากได้เป็นซาวแบบ ตึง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 สอบบ่าย ตื่นสิบโมงยี่สิบแล้วยังไม่อาบน้ำเลย ทุกคน แตงกวาตื่นแล้ว มันคือคนเดียวกับเราที่คนเดียวกับที่บอกเราว่าจะนอนกินบ้านกินเมืองอะไรขนาดนั้นเมื่อคืน คือคือเขาตื่นกันไหมหกตื่นละ
นี่ไม่ได้พักผ่อน ต้องพักผ่อน
เรา ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
ตอนนี้
ตอนนี้ตีห้าค่ะ
ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ก็
ตีห้าค่ะทุกคน
เป็นเวลาที่คนกำลังใช้ชีวิตนะครับ
ตีห้าค่ะ
คนเรากำลังจะใช้ชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างสงบสุขเย่
บ้าเลย
ถึงคอนโดแตงกวาอีกครั้งแล้วหลังจากกลับจากคณะซึ่ง เงียบมากรอแตงกวาลงมาแล้ว
อยากเป็นคนคุยครับผมค่ะ ล้อเล่นล้อเล่นพูดจริง
ไม่แต่ถ้ามึงมีแฟนมึงอยากมีแฟนแบบไหนอะถ้างั้นเพราะว่ามึงดูใช้ชีวิตคนเดียวได้อะมึงจะอยากมีแฟนไปทำไมถ้ามึงใช้ชีวิตคนเดียวได้ดีขนาดเนี้ย
กูไปไหนคนเดียวได้จริง แต่กูไม่สามารถไปในที่ที่มันแบบ หนึ่งแถมหนึ่งอะไรหรือว่าแบบ ก็ได้ เลิกเลิกไม่อยากมีแฟน มันต่างกันนะเว้ยเพื่อนกับแฟนอะเขาบอกว่าหน้าหน้าตาสวยคำพูดก็ต้องสวยด้วย
ก็ถ้าวันไหนเราแต่งตัวสวยเราจะ
หน้าสด
หมายถึงถ้าวันไหนเราแต่งตัวสวยอะเราก็จะพูดเพราะปะ
ไม่กูพูดไม่เพราะจริงๆมันเคยกูพูดเพราะไหม
พอละเลิกคุยกันละ โอเคทุกคนวันนี้ไม่ได้เก็บฟุตเอ้ยไม่ใช่วันนี้เมื่อวานแทบไม่ได้เก็บฟุตเลยใช่ไหมวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายละที่ เราจะต้องปิด vlog นี้แล้วก็เก็บฟุตทั้งหมดเท่าที่มีก็คือเรื่องมีอยู่ว่า ตื่นก็สายชุดนิสิตก็หมด วันนี้ก็เลยกลายเป็นนิสิตมสวแทนเพราะว่าไม่มีชุดนิสิตจะใส่แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวไปคลิปเลยแล้วเจอกันที่นู่นบ๊ายบาย อันนี้ได้มาจากประเทศอะไร
มองโกเลีย
มองโกเลีย
ไม่เดี๋ยว
ไปเล่นเหรอ
เดี๋ยวขอใส่แว่นก่อนเพราะว่า
ไปเล่นนะ
เสียงแบน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านภาษา
แปลว่าอะไร
ฟัง
สวัสดีครับ
คือต้องพูดว่าการที่เรามาณวันนี้
นี่ขนมมองกล้องสักทีดี
เพื่อ ช็อกโกแลต
แห่งนี้ที่พักจิต
ถูกต้อง
ที่พักใจ
คือต้องขอบคุณก่อนนะ ว่า เอ้ยภาษามองโกเลียขอบคุณคุณ
ไปเล่นเหรอ
ไปเลย
ไม่ได้ละ
ไปเลยมาครับ
จะพูดให้ได้อะ อันนี้ข้างในเป็นน้ำผึ้ง
เดินไม่ได้หรอ
ทุกคนฟังนะคือคือเราจัดงานที่โรงแรมแน่นอนว่ามันจะต้องมีอีเวนต์ซึ่งอีเวนต์วันนี้นะคะ งานแต่งงาน มันฟินมากเลยนะ ทุกคนฟังนะ ถ้าวันไหนเราได้แต่งงานอะ เราสัญญาว่าเพื่อนเจ้าสาวทุกคนจะได้ใส่โพเอมที่จ่ายโดยสามีของดิฉันในอนาคต
ไปเรื่อยที่ไหน วันนี้เราจะไปไหน
เรากำลังจะเข้าห้องอาหารทำไม
จะไปจะไป survey
เข้าได้เหรอ
ได้ครับ
ไปไปไป
อันนี้เรามารอส่งท่านประธานศาลฎีกากลับบ้านนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับมารอส่งมากมาย แล้วก็มีพี่มีวันนี้เราเป็นน่าจะเป็นวันที่ทำงานของ Liaison Officer วันสุดท้ายแล้ว ซึ่งเราก็กำลังรอส่ง ท่านมาแล้วไหน นั่น โอ้ไหน
อันนี้ท่านบอกว่าเอาบัตรอันนี้ไปแล้ว <laughs> เวลามีอะไรที่อินเดียจะได้มีจะได้มีคนช่วยนะคะ บัตร Immigrant Pass ของเรา มีเบอร์ มีเบอร์ประธานศาลนะคะ พูดดีๆนะคะ
รีวิวหลังส่งท่านผู้พิพากษาอินเดียกลับบ้าน ท่านน่ารักมาก nice อะเป็นแบบ
ใช่
แบบพอบอกว่าเออเนี่ย ทุกคนรักท่านมาก เพราะว่าท่านเป็นคนที่ยิ้มเก่งมาก คือมันน้อยมากที่จะมีdelegate ที่เล่นกับนักศึกษาเยอะเท่าท่านอะแต่
คือให้ name card และ
และให้เบอร์
ถูก
แต่คือแบบเขาน่ารักอะเขา nice มากอะคือ และยอมคุยกับเด็กเยอะขนาดนี้อะแต่เขาคือเดินอย่างเงี้ยทั้งงานอะจนจบเขาก็ยังแบบ ตอนแรก
Always smile
ใช่แบบแล้วเป็นอย่างนี้ทั้งงานเขาไม่เคยหน้าบึ้งเลย แล้วแบบ
ยิ้มให้กับเด็ก student
ใช่ตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปสัมภาษณ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญว่า เฮ้ยหนูอยากได้ประเทศอะไรเป็นพิเศษไหม ที่เคยพูดไปอะแล้วพูดว่าหนูอยากได้อินเดียค่ะ จนถึงวันเนี้ยก็ยังดีใจที่ตัวเองเลือกอินเดียอยู่อะ
ถูก
แบบอินเดียเป็นประเทศที่ nice อะ
เล่
การมาทำงานอะไรแบบนี้มันก็มีเพื่อนว่ะ
ใช่อันนี้จริงๆอันนี้จริง
มันแบบ จริงมันมันแล้วมันไม่ใช่เพื่อนแบบ แตะแตะอะมันสนิทกันพอสมควรอะอยากให้ทุกคนได้
ถูก friendship ดี
สัมผัสกับอะไรแบบเนี้ยถือเป็นการตีแผ่ที่สนุกมาก เป็นการทำงานนอกที่อ้าวอยากให้กูหุบปากปะวะหรืออะไรวะ
ๆจริงด้วย
อืม กินอีกแล้วเหรอ
อืม ได้มาแล้ว
เงินนะคะ เราจะไม่บอกว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นจำนวนที่มากพอสมควร
ประสบการณ์คือสิ่งที่ดีที่สุดจากงานบุญ
หกแสนบาท
ถูก
ใช่ไหมขนุน
ใช่ครับ เป็นเงินจำนวนหกแสนดอง
ตอนนี้เราอยู่กันที่สามย่านมิตรทาวน์ซึ่งเรากำลังจะนำพาทุกท่านไปทำบุญลงศพ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เชียร์ไปทุกครั้งที่ได้เงินได้รายได้หรือได้อะไรสักอย่างหนึ่งก็ไปเรากำลังจะเดินอย่างตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ
เอาถ่ายหน้า
กลับบ้านกันทุกคน โอเค